สวัสดีครับ ทีฮวย Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอะไรวะวันพฤหัส <laughs> พฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายนแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พรุ่งนี้ครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ของคนไทยนะครับ เทศกาลสงกรานต์สาดน้ำกัน เอ่อ ทำไมใครบอกว่าสาดน้ำแต่วันที่หนึ่งวะ <laughs> ไม่เห็นมีสักหยด <laughs> ใครบอกอ่ะ ใครบอก โอ้โห นะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มหยุดกันแล้ว เริ่มหยุดยาวเมื่อวานนี้ มามีภาพถ่ายจากเส้นมิตรภาพนะครับ <laughs> ติดแล้วนะ เข้าโคราชขอนแก่นเริ่มติดกันแล้วครับ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังแล้วกัน แล้วก็วันนี้ผมก็จะทำงานเป็นวันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ แต่ที้ฮวยยังทำงานทุกวัน <laughs> เอาขายของก่อนนะ ก็บูมนี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ที่อู้ยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ <laughs> ลืม <laughs> นะดูนะดูนะ ใส่อย่างนี้ปุ๊บจะแบบฟิวอันนี้เป็นน้ำเย็นฟ้าว แล้วพี่แกก็จะมีปฏิกิริยานะครับ ละลายง่ายนะ ทั้งน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าน้ำเย็นนะครับ บูมนี่แนกที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ร่างกายปรับสภาพความสมดุลครับ เกิดความสดชื่นนะ บรรเทาอาการเหนื่อยล้านะ แล้วก็ช่วยดูแลอวัยวะ ช่วยยืดอายุการใช้งานโดยเฉพาะพวก ดี เอ็น เอ ใครสนใจจริงๆนะ เดี๋ยวทักมาได้ถ้าอยากจะทราบสรรพคุณ เพราะว่าเขามีรางวัลนู่นนี่นั่นเยอะมากๆนะครับ ก็ เป็นของดีอะละกัน หนึ่งหลอด ยี่สิบ เม็ดครับ หกร้อยยี่สิบ บาท ส่งทั่วไทย เมื่อวานนี้ต้องขอบพระคุณกราบขอบคุณพี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปเสร็จปุ๊บก็ ขับรถไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็เด้งมาที่ Messenger พี่ที้ฮวยขอลองหน่อยสักหลอดหนึ่ง พี่น้องจาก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  เอ๊ะอุตรดิตถ์หรือเปล่า อ่าผมชอบผมชอบชื่อ ชื่ออ่า โปรไฟล์ของพี่เขามากๆนะเขาเป็นเขาใช้คำว่าเป็นเป็นดีอ่ะเออใช้คำดีมากเลย นี่พี่น้องที่ อุตรดิตถ์นะครับอ่าอยู่อำเภอลับแลอุตรดิตถ์นะวานก็ส่งมาผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งบนโลกที่มีความร่ำรวยอะไรประมาณนี้ชื่อชื่อ ชื่อโปรไฟล์เขานะผมชอบแล้วก็ติดตามกันมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับแล้วก็ส่งข่าวข่าวนู่นนี่นั่นแสดงความรู้สึกแล้วก็เป็นความรู้สึกทัศนคติบวก ซึ่งอย่างเงี้ยผมชอบ ผมอ่านแล้วผมก็ได้พลัง นะครับผมอ่านกับผมก็รู้สึกดี ทุกคนมันมีทัศนคติลบทัศนคติบวกทั้งนั้นแหละแต่อยู่ว่าคุณจะเลือกรับอะไร นะอย่างแมตช์เมื่อวานเนี้ยอ่ะขอก็ขอบคุณพี่น้องท่านนี้ก่อน อย่างแมตช์เมื่อวานเนี้ยอยู่ที่ว่าเราอ่ะมองเห็นอะไร ที่เราเสมอกับไบเยิร์นมิวนิกมองเห็นอะไรในเกมและรู้สึกอะไรกันในเกม พอจบกันในเกมเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรียบเรียง นะแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงตรงนั้น นะครับ ความรู้สึกต่างๆมันห้ามกันไม่ได้ มันห้ามกันไม่ได้เช่นรู้สึกผิดหวังรู้สึกท้อแท้รู้สึกหมดหวังไปแล้วผิดหวังกับหมดหวังนี่คล้ายๆกันไหมอ่ายอมแพ้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันห้ามกันไม่ได้ อยู่ที่แต่ละคนจะเลือกรับครับ จะเลือกรับเลือกรับเลือกความรู้สึกแล้วก็เลือกที่จะถ่ายทอด เลือกที่จะถ่ายทอด ผมเป็นคนหนึ่งอะ ที่ผมรู้สึกว่าตัวผมเองอะผมไม่อยากจะทำอะไรให้มันความรู้สึกลบๆให้กับคน ได้เห็น ไม่อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกลบๆความรู้สึกผิดหวังอะไรให้คนได้อ่าน นะเพราะว่าผมเป็นคนทำช่อง เมื่อวานนี้สิ่งที่ผมเห็นนะผมยังมีความรู้สึกว่าผมโพสต์เลยผมว่าเฮ้ยยังมีหวัง ยังมีความหวัง ความหวังกับความฝันเฮ้ยมันใกล้กันมันคู่กันซึ่งไม่ผิด นะครับไม่ผิด นะ ทำไมถึงยังบอกว่ายังมีความหวังทำไมถึงยังบอกยังมีความฝันมันมีเหตุผลประกอบเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอ่ะก็ก็ เข้าใจแหละสิ่งที่พี่น้องเกิดความรู้สึกนู่นนี่นั่นบางคนก็แบบเข้ามาในช่องก็บอก จบแล้ว <laughs> จบแล้วซึ่งเฮ้ยจบแล้วเหรอโอเคบอลเมื่อวานจบแต่มันยังมีอีกนัดหนึ่งนะบางคนบอกว่าดูจากทรงวันนี้แล้วอยากให้แข่งนัดเดียวและแพ้ตกรอบไปเลยเพราะอีกเกมในบ้านบาเยิร์นคงไม่รอดนี่คงไม่รอดคงไม่รอดนะทรงนี้ยังไงก็ไม่ได้แชมป์รายการนี้อะครับนี่อะครับนะครับ เหมือนเสียเวลาเปล่าๆเอาเวลาไปเน้นพรีเมียร์ลีกดีกว่า แน่นะเหมือนเสียเวลาเปล่าเอาเวลาไปเน้นพรีเมียร์ลีกดีกว่า ไม่ผิด ไม่ผิดเลยที่ท่านจะรู้สึกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองไปลึกๆเรามองไปดีๆว่าทีมทุกทีมที่เข้ามาต้องการมาเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จุดหลักๆเลยที่จะ กูจะต้องสู้ตายยังไงกูก็ต้องเข้าแชมเปี้ยนลีกให้ได้แต่เพลย์องเพลย์ออฟกูจะสู้ตายเพราะอะไร รายได้มหาศาลรออยู่ครับ รายได้มหาศาลรออยู่เราเตะมามาถึงตรงนี้เราเข้ามาเราได้รางวัลแล้วอ่ะ ร้อยกว่าล้านน่ะ เราได้รางวัลจากยูฟ่ามาแล้วร้อยกว่าล้านน่ะ ค่าลิขสิทธิ์ค่าบัตรค่าแข่งขันผลการแข่งขัน prize bonus ต่างๆเนี่ยเราได้เงินมาแล้วพูดง่ายคือ เราแทบได้ค่าตัวพี่ข้าวแล้ว เออตรงนี้ต่างหากครับ ที่เป็นเป้าหมายสำหรับในการที่แต่ละคนอยากจะเข้ามาแข่งรายการใหญ่ที่สุด แชมป์ยูโรปาลีกยังไม่ได้เงินกระจ๋องนะเอาพูดตรงๆแต่นี่เข้าแค่รอบแบ่งกลุ่มผ่านแปดทีมผ่านสิบหกทีมมาเขาเงินรางวัลทั้งนั้นเลยแล้วถ้ามือเข้ามาได้อีกนะโอ้โหนะครับนี่คือจุดหนึ่ง นะ จุดที่สอง ทีมที่ต้องการในแชมเปี้ยนลีกโดยเฉพาะ Arsenal เนี่ย เมื่อวานเนี้ย ทีม Arsenal เจอกับบาเยิร์นมิวนิก เมื่อวานเรามีประสบการณ์คนที่มีประสบการณ์มีอยู่พี่อ่า พี่คาเบรียลเชซุส อ่ามีคลายฮาวเวต มีพี่จอร์จินโญ่สามคนนี้จากสิบเอ็ดคน ที่มีประสบการณ์ในการเล่นเวทียุโรปใหญ่ๆแบบนี้โดยเฉพาะรอบลึกๆและก็เจอเจอทีมที่แบบเคี่ยวๆอย่างเงี้ยมีอยู่แค่สามคน เชซุสจอร์จินโญ่แล้วก็คลายฮาวเวต นอกนั้น นอกนั้น ประสบการณ์ใหม่ๆเอี่ยมๆล้วนๆ คำว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ไม่ใช่แค่ชื่อแบบธรรมดานะ คุณไปดูปูมหลังเขาไม่ได้อวยนะครับแต่บาเยิร์นมิวนิกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่คือทีมเยอรมันเป็นทีมเยอรมันที่ผมเชียร์ เพราะอะไรเขาแม่งเก่ง ทีมมันโคตรเก่งเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งคว้ายูโรเปียนครับก็คือ ยู ซี แอล เนี่ย สามสี่ ปีติดๆนะนะ แชมป์บุนเดสลีกาเนี่ยเป็นสิบ สิบปีอ่ะ สิบปีติดเนี่ยเดี๋ยวปีนี้จะถูกถูกถูกรีเวอร์ละหลังจากนั้นไปดูย้อนหลังเนี่ย ไม่ธรรมดาและนักเตะแต่ละคนเนี่ยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกทั้งนั้นแชมป์โลกเนี่ยโอ้โห นอยเออร์มูลเลอร์นะครับ พวกเนี้ยคือเป็นคนที่เป็นอดีตเป็นแชมป์มีอะไรติดตัวแล้วทั้งนั้น นะตัวของไอ้แชมป์โลกฝรั่งเศสก็มีนะเพราะนั้นประสบการณ์อ่ะมันเหมือนมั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 นต่างกันเยอะ เขามีประสบการณ์เขาเจนจัดแต่กับเราเองหลายหลายคนอ่ะโหเพิ่งเข้ามารอบเนี้ยนะครับมันก็เป็นบทเรียนให้เห็น ที่ผมบอกว่าเรายังพอมีความหวังเพราะว่าอะไร เดี๋ยวเรากลับไปเอาไม่ต้องเดี๋ยวกลับไปเอาเมื่อวานก่อน เมื่อวานนี้บาเยิร์นมิวนิกได้ประตูจาก เราสองลูก นะครับได้ประตูจากเราสองลูก ลูกแรกมาจากความ ไม่เข้าใจกัน เกิดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการจ่ายบอล ในการจะคืนบอลแล้วก็ในการจ่ายบอลจ่ายบอลคืนหลังไม่ได้บางกะจ่ายให้รายย่าไม่ได้เพราะรายย่าอยู่ตำแหน่งที่สุ่มเสี่ยง นะ แล้วก็จ่ายบอลไปให้กับยาคุปและยาคุปไม่มีความพร้อม พูดตรงๆว่าไม่มีความพร้อมในการเล่นบอลมัน หักหลังไว้หน่อย ก็มองได้สองมุมยาคุปไม่พร้อมหรือว่ามากาเยสจ่ายไม่ดี แต่ไม่พูดถึง นะ บาเยิร์นมิวนิกได้ประตูจากเราเนี่ย สองลูกนะครับลูกจากความผิดพลาดเขามีโอกาสยิงเมื่อวานทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับตรงกรอบสองแล้วก็ ไม่ตรงกรอบห้าไอ้ตรงกรอบสองก็คือหนึ่งจุดโทษ แล้วก็ลูกยิงประตูนะไอ้ลูกยิงลูกหนึ่งชนเสา นะครับ มาดูได้ประตูบาเยิร์นได้ประตูจากความผิดพลาดของเราหนึ่งและได้จากลูกจุดโทษหนึ่ง นอกนั้น การครอบครองบอลเราเราทำได้ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บาเยิร์นมิวนิก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะในขณะที่เราเองเราได้ประตู ได้ประตูทำประตูได้จากการเลขเล่นลูก set play เห็นไหม โอเคเราอาจจะเห็นบาเยิร์น โฉบซ้ายทีขวาทีใช้ความเร็วของซาเน่บ้างความเร็วของแซนเจอร์นาบี้บ้างความเร็วในการจี้บอลของแจมูเซล่าบ้าง แต่ไม่ได้คุกคามเราเท่าที่ควร คำว่าคุกคามคือการจ่อยิงประตูแบบที่จะต้องแบบผู้รักษาประตูต้องเซฟอ่ะดาริดดาวิดรายาเมื่อวานนี้ไม่ได้เซฟเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เซฟเลยขณะที่มาริโอนอยเออร์มีโอกาสเซฟสองแล้วเมื่อวานนี้เรามีโอกาสยิงแปดครั้ง นะลูกได้ประตูเกิดจากการเป็นลูก set play ทั้งสิ้น นะลูกแรกจาก การหลุดเข้าไปของบูโยซาก้าแล้วก็อัดด้วยซ้ายนะครับลูกที่สองเป็นการลุยเข้าไปเป็นการทำทีมฟอร์มเข้าไป แล้วก็เบนซุกก็จ่ายมาให้เลโดทอสซาทำประตู เกมตื้อๆตันๆแบบนั้นเราสามารถเจาะเสือใต้ได้ถึงสองลูก ขออนุญาตเอาจบแมตช์นี้ก่อนนะ คอแห้งไม่ได้กินอืม อืม โคตรชื่นใจ เมื่อวานเมื่อวานพี่ที่อยู่ติดสั่งแล้วส่งไปแล้วด้วยอ่าเดี๋ยววันสองวันคงได้รับก่อนสงกรานต์ อืม ขออนุญาตแป๊บนึง เร็วๆอย่างนี้ลืมปรับ คงให้อภัยกันนะมันเร็วๆอย่างนี้แหละ <laughs> ลืมปรับแอร์ให้มัน สวิง หน้ามันเลยร้อนนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ในแมตช์หลัง ซึ่งผมบอกว่าเรายังมีหวังอยู่เพราะอะไร แมตช์ที่สองในวันพุธหน้านะครับพุธที่เจ็ดหรือแปดวะนั่นแหละ อ่าสิบ สิบเท่าไหร่วะ เดี๋ยว นั่นแหละวันพุธหน้า สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไหมใช่ไหมคืนสิบหกสิบเจ็ดหรือเปล่านะวันพุธคืนวันพุธนะครับเราจะต้องไปเยือนเขาแมตช์ที่สอง ในสถานะก็คือเสมอไม่มีอะไรแตกต่างนะเริ่มต้นใหม่อเวโกไม่มีด้วย เริ่มต้นใหม่ทีนี้แหละครับแฟนบอลเสือใต้เข้ามาเต็มแน่นอนเสียงเชียร์เสียงกระหน่ำเสียงโห่เสียงอะไรมีแน่นอน นะ เสือใต้เดินเกมแน่นอน นะครับบุกแน่นอนและเดี๋ยวเขาจะเจอหนามยอกเอาหนามบ่งนะเดี๋ยวรับรองเดี๋ยวก็จะมีเม้นต์มาอีกว่าเพ้อเพ้อฝัน <laughs> เมื่อวานก็มี ผมก็วิเคราะห์ตามที่ผมควรจะเห็นนะนะผมก็มีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะผมก็มีสิทธิ์มีเพ้อมีฝันมีการคาดหวังการคาดการณ์ มันผิดหรือเปล่า <laughs> โอ้ไม่งั้นเรอัลมาดริดเมื่อวานนี้ที่เสมอแมนซิตี้ สามสาม เขาคงไม่ไม่ไม่แมตช์สองเขาคงไม่ไปแข่งแล้วมั้ง เพราะขนาดในบ้านยังโดน สามสาม แมตช์สองก็คิดว่าเขาคงจะแข่งไหม อันเชลติบอกเฮ้ย เฮ้ยจูดไม่ต้องไปดีกว่าว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเก็บแรงไว้เตะ ลาลิกา <laughs> หรือเปล่า เอ้ยวินิซิอุสเอ้ยไม่ต้องไปนะ เราโดน สามสาม ว่าไปเตะบ้านเขายังไงก็แพ้ คุณว่าคุณเป็นโค้ชจะอย่างนี้ไหมอ่ะ <laughs> คุณเป็นโค้ชจะอย่างนี้ไหม นะ เดี๋ยวเสือใต้บุกใส่เราแน่ เออบุกใส่เราแน่แล้วคอยดูถ้าเขาบุกใส่เรานะ พี่ต้าเป็นคนที่ฤดูกาลนี้ทีมไหนทำอะไรไว้กับเรา <laughs> ทีมไหนทำอะไรไว้ เอาคืนหมด เอาคืนหมด ให้ดูดิ เออใครทำอะไรไว้กับเรา เช่นอ่าล้องนะแล้วก็ตัวของอะไรเซบีย่าใช่ไหมเออที่ที่ที่ทำอะไรไว้กับเราอ่ะเราเอาคืนหมดเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยดูเรายังมีหวังครับเราจะเห็นเกมโต้กลับสวยๆแล้วก็แผนการอันแยบยลของพี่มิเกลตาเรามีสิทธิ์ที่จะชนะครับมีสิทธิ์ที่จะชนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะยื้อถึงจุดโทษด้วยอืมเอาดิคอยดูสิแล้วก็ว่ากันครับพี่มิเกลอาร์เตต้าเมื่อวานได้ให้สัมภาษณ์ เดี๋ยวผมก็ให้พูดถึงเรื่องไอ้ไอ้ปัญหานู่นนี่นั่นนะพี่มิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ ผมบอกเลยบอกว่า คนเป็นโค้ชมันต้องสัมภาษณ์แบบนี้ พี่ต้าบอกว่าไงป่ะในลูกในลูกจุดโทษที่บุกโยซาก้า โดนมาริโอไนเออร์ที่เข้าไปอาใช้คำว่าประทะกับมาริโอไนเออร์ดีกว่าและไม่ได้พูดไม่ได้จุดโทษซึ่งผมไม่เอามาเป็นประเด็นนะ พี่ต้าบอกว่าเฮ้ย ไม่สนใจด้วย เฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยกับการที่ กรรมการจะเป่าไม่ให้เราได้จุดโทษผมรู้สึกเฉยๆโอเค <laughs> โอเค มั่นใจด้วยว่า แมตช์ที่สองสามารถที่จะบุกไปล้มบาเยิร์นได้ด้วย แม้ว่านัดนี้จะทำได้แค่เสมอ นี่คือสิ่งที่โค้ชพูด ซึ่งถามว่าถูกต้องไหม โค้ชถูกต้องเลย โค้ชถูกต้องเลย คนเป็นโค้ชอ่ะคนเป็นหัวเรือใหญ่คนเป็นไต้กงอ่ะ จะให้สัมภาษณ์เหรอโหยนัดนี้เราแค่เสมอบาเยิร์นนัดหน้าแม่งลำบากกว่า <laughs> โอ้นัดนี้เล่นในบ้านยังโดน สองสอง นัดหน้าสงสัยจะเวอร์ <laughs> อันนี้คือคำพูดของผู้ที่เป็น loser loser พวกขี้แพ้อ่าพูดตรงครับ จริงๆซึ่งมีหลายคนมีหลายเม้นที่อ่านโอ้โหแม่งแม่งแพ้นะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เดินทางเลย <laughs> ยอมแพ้นี่อย่างที่บอกไง เนี่ยพี่ต้าครับบอกให้สัมภาษณ์เลยเอาสั้นๆนะเฮ้ยมีโอกาสที่ชนะบาเยิร์นผมว่าเขาก็มีแท็กติกอะไรที่เตรียมรองรับอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวเขาเล่นในบ้านบาเยิร์นจะเล่นยังไงนะก็เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้เหมือนกันอันเชลติเขาก็พูดเมื่อวานนี้สัมภาษณ์โอ้ยเดี๋ยวไปเยือนซิตี้เขาก็มีวิธีการที่จะเล่นเขาก็รู้ว่าเขาจะเล่นรับมือกับซิตี้ยังไง นะซิตี้เมื่อวานก็ถูกเปิดแผลสามแมตช์สามแผลเหมือนกันนะ มันก็ไปแบบเท่าๆกันนะสองศูนย์น่ะถูกป่ะเออ อันเช่เขาบอกเลยเขาก็มีรู้วิธีการเล่นจะให้อันเช่บอกนะโหแม่งโดนสามสามในบ้านว่าเฮ้ยไปเจอไอ้เอติฮาดตรงสายแหลกว่ะไม่ต้องไปแข่งแม่งหรอก <laughs> ถูกป่ะ คนเป็นกุนซืออ่ะก็ต้องอย่างเงี้ยก็ต้องมีความมั่นใจตั้งแต่ฟังเออเฮ้ยบอสมีวิธีการเว้ยเดี๋ยวมาฟังกันเดี๋ยวมาว่ากันยังไงนะ เมื่อคืนก่อนเมื่อคืนนี้อ่าบาร์ซ่าก็ ชนะ สามสอง นะบุกไปชนะเปเช สามสอง แต่ไปแข่งกันที่ บาร์ซ่าในที่หน้าเปเชก็ยังมีหวังอยู่ ถือว่าแพ้แค่แพ้แค่ลูกเดียวอ่ะ แพ้แค่ลูกเดียวอ่ะแอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านชนะดอร์ทมุนด์เมื่อคืนนี้ สองหนึ่ง กลับไปดอร์ทมุนด์ก็เอาเรื่องเหมือนกันถูกป่ะแต่ว่าตัวแอตเลติโกมาดริดเขารู้ว่าเขาจะต้องไปเล่นกับเยอรมันยังไง ทั้งสี่คู่เมื่อคืนนี้รวมถึงคืนก่อน ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ บอกเลยยังไม่มีอะไรชัดเจนอะไรอะไรแม่งเกิดขึ้นได้มันยังไม่มีอะไรที่ขาดไงเมื่อวานสองคู่เสมอกันหมดวันนี้เมื่อกี้นี้แข่งกันมาก็ชนะกันแค่ผลผลต่างประตูลูกเดียว อืมปัจจัยมันยังมีหลายอย่างนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยววันเสาร์นี้อ่าวันเสาร์นี้ผมจะไม่พูดถึงในการอ่าเรื่องของนี้นิดนึงที่อาจจะต้องผมยอมรับนะว่าลูกที่ เราควรจะถูกทำโทษในกรณีที่ว่าดาวิดไลย่ากดบอลแล้วเล่นบอลแล้ว <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจังหวะนั้นเราทำอะไรกัน นะแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากรรมการคิดอะไร นะ จังหวะที่ ดาวิดไลย่ากดบอลแล้ว <laughs> แล้วเตะบอลมาให้มากันเยสมากันเยสเอามือไปกดบอลแล้วเล่นใหม่ จังหวะนั้นผมก็เฮ้ย <laughs> เฮ้ย แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอออันนี้ก็ถือเป็นความโชคดีนะ เป็นความโชคดี ในโลกฟุตบอลในเกมฟุตบอลเนี่ย เราอาจจะมีโชคร้ายบ้างแต่ว่าในบางเกม ในแมตช์เดียวกันเราก็อาจจะมีความโชคดีซึ่งมันก็เป็นอะไรอะไรที่เกิดได้โดยที่ไม่ต้องการเหตุผล ในโลกฟุตบอลเพราะนั้นอย่าไปดราม่าอย่าไปอะไรเลยเรื่องจุดโทษก็เลิกได้แล้วโอ้บางคนบอกจุดโทษกูจะต้องได้ ก็เขาไม่ให้อ่ะ เขาไม่ให้อ่ะผมก็บอกนะครับผมหมดศรัทธากับ ไอ้ วี อาร์ มาตั้งแต่ทั้งทั้งยุโรปทั้งพรีเมียร์แล้วผมไม่สนใจแล้ว แล้วสังเกตเลยผมไม่เอามาเล่นเลยผมไม่เคยเอามาอะไรไม่โอ้มาโวยวาย ไม่ให้ก็ช่างแม่ง ใช่ป่ะเพราะว่าอะไรต่อให้เราโวยวายอะไรแค่ไหนกรรมการมันก็เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะขอโทษผมขอโทษครับผมตัดสินพลาดโอ้ยเดี๋ยวผมจะพักกรรมการไปสองสามแมตช์นะให้ไปอยู่ห้อง วี อาร์ ให้ไปอยู่ห้องเย็นแค่นี้ แค่นี้ แล้วก็ ก็จะเกิดความผิดพลาดนู่นนี่นั่นต่อคือมันเกิดจนความเคยชินแล้วอ่ะเออเพราะนั้นไม่สนใจพี่ตาก็บอกไม่สนใจหรอกจุดโทษไม่ให้ก็ช่างแม่งอืมก็มองไปแบบนี้มากกว่ามองในมุมบวกมองในอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ จริงๆไม่รู้ไปเครียดกับมันทำไมจนถึงเมื่อเช้านี้เช้ามืดนี้อ่านก็ยังมีหลายคนยังยังยังไม่ move on อ่ะ ทั้งๆที่เดี๋ยววันเสาร์นี้จะเตะแล้วนะเว้ยวันเสาร์นี้เดี๋ยวเราจะต้องเปิดบ้านเจอกับไอ้ เอ่อ แอสตันวิลล่าแล้วตอนนี้มุ่งไปที่เกมนั้นแล้วครับแล้วเราเตะคู่ดึกนะ เราจะเตะเตะกับแอสตันวิลล่านะครับในคืนวันเสาร์ต่ออาทิตย์นะ เอ้ยไม่ต่อเอ้ยวันอาทิตย์นี่หว่า ตกลงเตะวัน เออใช่เตะวันอาทิตย์ เตะวันอาทิตย์ครับตอนสี่ทุ่มครึ่ง เป็นคู่สุดท้ายเลย นะรู้สึกว่าซิตี้กับไอตัวของ ลิเวอร์พูลจะเตะก่อนหรือเปล่านะประมาณนี้นะเออคิดว่าอย่างนั้นนะครับแมนซิตี้จะเตะก่อนแมนซิตี้เตะตั้งแต่วันเสาร์เลยนะแล้วก็ลิเวอร์พูลเตะก่อนเราในวันอาทิตย์เหมือนกันสองทุ่ม แล้วก็เราเตะไปคู่ปิดท้ายนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง เพราะนั้นอ่าจ่าฝูงเตะหลังสุดก็ไม่รู้ว่าไง ก็อะไรเกิดขึ้นก็ช่างแม่งนะครับเดี๋ยวก็มาตามกันต่อแล้วกันถึงสถานการณ์นะครับอย่างที่บอกครับ เราเลือกได้ เราเลือกที่จะจับความรู้สึกของเราตัวเองไงได้ เราเลือกที่จะมองมุมไหนก็ได้ครับและทุกคนก็มีสิทธิ์มองมุมไหนก็ได้ไม่ผิด ไม่ผิดผมคงจะไม่บอกใครให้รู้สึกเหมือนผมไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าผมรู้สึกของผมอย่างเงี้ย ผมรู้สึกยังแฮปปี้อยู่นะครับผมรู้สึกว่ายังเฮ้ยเรายังมีทรงนะเรายังโอเคอยู่รูปแบบการเล่นอะไรยังโอเคเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกในเวทียุโรปมันมีอะไรนิดนึงในเรื่องของประสบการณ์ที่นักเตะของเรายังคงจะต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆและปีหน้าก็เราได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกต่อ ใช่ไหม ถ้าเราเก่งเราแกร่งจริง นะครับมีความสามารถที่พอ เราก็สามารถไปต่อได้ถ้าเราผ่านเสือใต้มันก็ ไปต่อได้แต่ถ้าเผื่อเราไม่ไหวเราสู้ไม่ได้เรายังคงจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ ก็ไม่สมควรที่จะได้ไปต่อ หรือว่าเออก็แค่นี้เอง <laughs> ก็แค่นี้เองนะแต่ในเมื่อมันยังมีอีกหนึ่งแมตช์ ให้เตะให้ทดสอบให้สู้อีกครั้ง ทำไมจะไม่ใช้ไอ้อีกหนึ่งแมตช์นั้น ทดสอบ และสู้อีกครั้งล่ะครับพี่น้อง <laughs> หรือว่าคุณติดความเป็น loser ไปแล้ว ก็แล้วแต่ <laughs> โอเคป่ะนะเออติดตามผมได้ใน Facebook นะครับกฤตภาสเดลนิดไปดูได้ใน Facebook ว่าผมลงยังไง นะครับแล้วก็มีลองเข้ามาเป็นไงคือ mindset ผมเป็นอย่างนี้จริงๆผมจะไม่มาเศร้าหรอก ทิ้งท้ายอีกครั้งหนึ่ง ทำไมพี่น้องหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ที้ฮวยบอลกันเป็นอย่างนี้ทำไมพี่ที้ฮวยยังโอเคอย่างนี้ได้ ถ้าคุณผ่านอะไรมาเยอะๆโดยเฉพาะในแมตช์ที่มันเจ็บช้ำน้ำใจ กับ Arsenal มาเยอะๆคุณจะรู้สึกเลยเมื่อวานนี้แม่งสบายมาก ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่เรา เป็นแชมป์ ลิตเติ้ลวูดคัพ ชนะลิเวอร์พูลเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดหก สองหนึ่งนั่นคือจุดเริ่มเลย ชนะแบบหักปากกาเซียน ปีถัดมาเราชิงลิตเติ้ลวูดคัพกับลูตันทาวน์ซึ่งโคตรเหนือกว่าแต่แพ้ เศร้าป่ะหงอย <laughs> แม่งจะต้องฉลองอยู่แล้วแม่งหงอยเลยแล้วได้จุดโทษด้วยแม่งยิงไม่เข้า แต่แพ้กลายเป็นลูตันแพ้พลิกล็อกเราเฉยเลยนะครับหลังจากนั้นผมอยู่ในบรรยากาศบรรยากาศที่เราชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ สองศูนย์ สุดยอด แล้วอยู่ในบรรยากาศบรรยากาศนั้นนะชนะแอนฟิลด์ในแอนฟิลด์ สองศูนย์ อยู่ในบรรยากาศที่เราที่ช่วงจอร์จแกรมพาเราแม่งได้ double แชมป์สองถ้วยเลยทั้ง เอฟ เอ ครับและคัพวินเนอร์ครับ โคตรเท่เลยปีเดียวกันชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ ทั้งสองทีทั้งทั้งสองถ้วยเลยชนะเชฟฟิลด์ทั้งสองถ้วยเลย เออชนะลีกคัพก่อนแล้วก็ไปชนะไอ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 เอฟเอคัพ อยู่ในการฉลองแชมป์นะอยู่ในการที่ได้แชมป์คัพวินเนอร์คัพด้วยชนะปาม่ารอบชิงที่สวีเดนหรือไงไม่รู้ด้วยความที่เราเป็นรองมากๆเป็นรองแบบสุดกู่เลย เออแต่เราชนะปาม่า หนึ่งศูนย์ <laughs> คว้าแชมป์ยุโรป ครั้งสุดท้ายของเราอ่ะ นะอยู่ในบรรยากาศที่ป๋าเวนเกอร์เข้ามาและคว้า double แชมป์เลย อยู่ในบรรยากาศที่เราเข้าชิงเอฟเอคัพและ แพ้ลิเวอร์พูลด้วยความที่เราเป็นต่อมากมาย แพ้ไมเคิลโอเว่นถ้าใครจำได้โคตรช้ำเลยนะอยู่ในบรรยากาศที่แข่งบอลรอบรองชนะเลิศกับ แมนยูแล้วก็ถูกแมนยูซึ่งตอนนั้นเราข่มเลยยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่เดนิสเบิร์กแคมแม่งยิงจุดโทษที่จะฝัง สองศูนย์ ไม่เข้า กลายเป็นถูกตีเสมอและไลอันกิ๊กแม่งลากคนเดียวครึ่งสนามยิงแสกหน้าซีแมนตกรอบรอง ก็หงายท้องช็อกเหมือนกัน อยู่ในบรรยากาศนั้นด้วย เอออยู่ในบรรยากาศรอบชิงเอฟเอคัพหลายหนอยู่ในบรรยากาศที่ แพ้ แพ้เบอร์มิงแฮมในการชิงลิตเติ้ลวูดคัพหรือลีกคัพเดิม แบบหักปากกาเซียนด้วยลูกเสียลูกในนาทีท้ายๆแบบหลอยถ้วยที่สุดไปประตูกับกองหลังแง่เงอะงะเงอะงะ เข้าไป นะอยู่ในบรรยากาศที่เข้าชิงอ่าอีกครั้งหนึ่งด้วยลูกทีมเด็กๆของอาร์แซนเวนเกอร์เจอกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีที่แม่งจัดชุดใหญ่ลงแต่เด็กๆเราแม่งก็สู้เต็มที่เลยเดี๋ยวโอวาคอร์ดอะไรตอนนั้นน่ะซึ่งเวนเกอร์ให้เด็กลงเว้ย เออรอบชิงโคคาโคล่าครับเออซึ่งเราก็แพ้ไปแต่แมตช์นั้นเลยไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรอะไรอยู่ในแมตช์ที่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กับ เอฟ ซี บาร์เซโลนา ที่ถูกไล่ออกในช่วงตั้งแต่ต้นนะเชลมันถูกไล่ออกหรือแบบปีแอสต้องถูกเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ยิงนำก่อนจากโซแคมเบลแต่ถูกยิงสองลูกช่วงท้ายๆเกม หงายท้องแพ้ร้องไห้น้ำตาไหล เมาขี้แตกขี้แตนเลย อยู่บรรยากาศนั้นมาแล้วนะครับนะ อยู่ในบรรยากาศที่ถูกแมนยูยิง แปดสอง ก็ผ่านมาแล้ว นะอยู่ในบรรยากาศโดนเสือใต้ยิงในบ้าน ห้าหนึ่ง ถูกไปเยือนขึ้นถูกไปยิงอีก ห้าหนึ่ง ก็อยู่มาแล้ว ผมว่าไม่มีอะไรที่มันแบบอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ <laughs> มีอะไรมากกว่านี้ละจริงๆนะครับ อย่างที่บอกไง มันห้ามกันไม่ได้แต่ว่าให้เลือกรับเอาละกันผมก็บอกว่าผมรู้สึกของผมอย่างเงี้ยนะครับมีพี่น้องแนะนำนะบอกว่าพี่ให้เอาคอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์บ้างเดี๋ยวจะจัดเวลาแล้วกันนะมาตอบคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาแล้วก็ดูดีมีประโยชน์นะแล้วก็น่าจะมาแชร์อะไรกันได้นะคงอาจจะหาสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะแต่ช่วงนี้คงเอาไว้ก่อนเพราะว่าบอลกำลังเข้มข้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยววันสองวันก็คงมีภาพ ของพี่มิเกลเตต้านะว่าเขาจะ เตรียมทีมความพร้อมยังไงตอนนี้มุ่งไปที่ แมตช์ที่จะตั้งเจอกับแอสตันวิลล่าก่อนนะครับเพราะผมเชื่อมั่นว่ามันมันที่เราวันที่เราจะลงเตะกับแอสตันวิลล่าเมื่อในคืนวันอาทิตย์น่ะ เราน่าจะหล่นมาอยู่อันดับสาม <laughs> เพราะลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เขาแข่งก่อนนะเราได้อยู่อันดับสามแล้วเราชนะแอสตันวิลล่าไม่มีปัญหาเราก็ขึ้นไปจ่าฝูงเหมือนเดิมดูซิว่า จากที่เราเสมอบาเยิร์นมิวนิกมาจะมีผลกระทบอะไรบ้างกับนักเตะของเราแต่นักเตะเราไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับยัง full team แล้วผมคิดมั่นเชื่อมั่นว่านักเตะเราขวัญกำลังใจแม่งรักยังดีเหมือนเดิมแหละนะแล้วเดี๋ยวตามกันละกันโอเคละกันนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะการเข้าดูคลิปยาวๆการไม่กดข้ามโฆษณาถือเป็นการช่วยที้ฮวยด้วยนะครับการสั่งสินค้า นะช่วยเหลือสนับสนุนช่องก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับวันสุดท้ายแล้วผมเห็นหลายคนหน้าตาแช่มชื่นแจ่มใสจะได้กลับบ้านแล้ว นะคนห่างบ้านห่างห่างห้างบ้านห่างครอบครัวเนี่ยผมเห็นเลยสายตาแต่ละคน นะยิ่งน้องๆฝึกงานที่อยู่ใกล้ๆกับผมหลายคนโอ้โหหน้าตาก็แช่มชื่นก็บอกโอ้ยเฮียใจไปถึงบ้านแล้วเนี่ยอดทนอีกวันสองวันแล้วเดี๋ยวท่านจะได้กลับไปพบกับความรัก กลับไปพบกับความอบอุ่นไปชาร์จพลังไฟไปเติมไฟให้กับตัวเองเพื่อจะกลับมาสู้ใน แปดเก้า เดือนที่เหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งเป็นปีที่หนักอย่างแน่นอนครับแต่เชื่อมั่นเถอะ เราผ่านกันได้อย่างสบายๆนะก็ประมาณนี้ครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับก่อนกลับขอกระดกหมดแก้วกัน วันนี้ไม่มีตุ๊กแกนะ แต่มีเสียงร้องของนกน้อยเอ๊ะช่างมันต่อให้มีตุ๊กแกก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็อยู่กับธรรมชาติของเราได้นะ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>